อู้ผีครับตัวมันนั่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 น นั่นนั่นนั่น อู้นั่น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  เดี๋ยวชมอู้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ชมครับชมชมโอ้ไฟก็อ่อนครับพี่น้อง เปีย ดึกฟาดนะพี่เลย โอ้ยเกี่ยวตาครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ปู่สู้คนครับผมแดดลมลมตกแล้วพี่น้อง แต่อากาศยังร้อนคือเก่าอยู่ครับมื้อนี้ร้อนคักครับโอ้ พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ มื้อนี้เป็น นำเสนอเงียไม้ครับ เป็นเงียกบพี่น้องเงียกบ เงียกบหน่อยครับไปหาหวก หวกหมดก็เลยเอาเงียกบ นะครับเอาลองเบิ่งครับไม้ก็เป็นไม้ห่วยนี่นะครับพี่น้องก่อนหน้านี้เฮาลงเงียเขียดไปนะครับ ก็เลยว่าสิเอาเงียหวกมาลองก็เลยกลายเป็นกบนะครับอ่ะลองเบิ่งนะครับว่าสิเป็นยังไงนะครับปลาก็ยังหลงเหลือหลายเก่าครับพี่น้องสำหรับไม้นี้ เบ็ดผมนี่เป็นเบ็ดนี่ครับ เบ็ดหน่อย ฉลามดำเบอร์สิบเจ็ดครับ นี่ สายพีอีครับผม ไปลุยกันเลยครับพี่น้องเดี๋ยวสิคำก้อนนะครับผม เสียบคือจังเขียดเลยครับกบหน่อยก็ได้ เสียบเงียลอยครับผม ลอยให้กันนี่แหละครับกับเขียด ครับพี่น้องครับหมดแล้วครับบัดนี้ ใส่รอบน้องกันแล้วนะครับเดี๋ยวมื้อแลงเฮาจังมาลุ้นมาเบิ่งนำกันนะครับว่าสิเป็นจังใดนะครับสำหรับเหยื่อกบเฮากบน้อยนะครับพี่น้อง อ่ะพ้อกันมื้อแลงครับผมมาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับผม พ้อกันยามมื้อแลงครับพี่น้อง ออกมาจอบเบิ่ง เบ็ดเฮา เหยื่อกบน้อยเป็นจังใดครับ ตายบ่นี่ โอ้ยังยังอยู่เหยื่อครับ คือเป็นช่วงเงียบๆแท้เนาะคือบ่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยมิดอิมซิมเลย กบยังบ่นี่โอ้ยังอยู่ครับ ยินแนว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 อยู่ฮะลุ้นกันต่อครับผม เอาหลังนี้กระสวบเพื่อกันครับนี่ เบ็ดข้างโคกเกเรเลย โอ้ยคือบ่ติดละสวบไหม กัดเงียแต่บ่กินบ่ถือครับ หลังนี้กระหล่อนพี่น้อง หล่อน แต่ว่ามัน บ่มันตัวนวลบ่ กินเงี้ยเฮา นี่ครับ บ่มันแนวกินเงี้ยบ่นะพี่น้อง โอ้ย เอาติดพี่น้อง อุ้ย เบิ่งดูเบ็ด อุ้ยมันฟาดทันทีเลย ไอช่อนครับไอช่อน เอ้ยช่อนไอช่อน เดี๋ยวเดี๋ยวชมกันครับชมชม ชมเตรียมกันชมเตรียมพี่น้อง อื้อเปียก ดึกฟาดนะพี่เลย โอ้ยเกี่ยวตาครับ โอ้ <laughs> เรียบร้อย ถึงแต้มมาแล้วอู้ตัวนี้พี่น้อง อืม มาดิ มาแล้วหนึ่งแต้มแต้มแรกครับแต้มแรก ทำผลงานแล้วเงียกบเฮาโอเคอยู่ครับ <laughs> ว่าจะฟ้าวแล้วคืนนี้ ติดอีกพี่น้องติดอีกแล้วนี่ หึ โอ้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ชมครับชมชมโอ้ไฟก็อ่อนครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับใส่สวยๆ เอ้ยเสียบแน่นแท้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่แน่นี่นี่ ขอตายอยู่ขอตายอยู่ปลอดภัยครับปลอดภัย โอ้ นี่ เรียบร้อยครับ สวยพี่น้อง ใส่งามใส่งาม หลังสุดท้ายก็ถือกัดคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดเซ่ไปเลยโอ้ยไฟก็อ่อน อ๋อบ่ฟ้าวพี่น้องคืนนี้ครับได้สองแต้มครับ ใส่งามๆครับผม <laughs> กินน้องไต่ครับนี่เขากินน้องไต่ น้องเทิงมีแต่หล่อนแต่หลุดนะครับ กัดดีอยู่ครับปลาเอ้า กินดีอยู่ครับกบเนี่ยกบกระไรเนี่ยกบหน่อย โอเคครับพี่น้องรอบเดียวนะครับเนาะคืนนี้จังพอกันมื้ออื่นนะครับ เอายามรอบเดียวครับผมพอกันมื้ออื่นครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มากูเบ็ดน้ำกันครับบัดนี้ เมื่อคืนเท่าได้สองตัวครับ มาบุญรุ่นกันเบิ่งเช้านี้ว่าสิ มีแต้มบ่นะครับ ฮะพี่น้อง หลังแรก เอ้า แม่นบ่นี่ถือบ่นี่ อุ้ยหลุดได้นี่ อุ้ยหลุดครับมึงดูห้อยมันนี่เลยเด้ คือจังหลุดว่างหันถึง หลังนี้มื้อคืนสวบโอ้ บ่กินครับพี่น้อง เงี้ยยังยัง หมองนี้ใส่ที่ยับเลยครับ โอ้หมองนี้หล่อนครับ หล่อนพี่น้องหล่อน แล้วหลังทางหน้าส่งมีอาการครับ ติดแล้วพี่น้อง หลังทางหน้า ส่งมีอาการ มีอาการครับตั้งหน้าเพิ่นติดอีดีพี่น้อง โอ้ผีครับตัวมันนั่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 น นั่นนั่นนั่น อู้นั่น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  เดี๋ยวชมแต้มครับชมแต้ม โอ้ บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง นี่ครับ มีกินหอดตาเลยบัดนี้ ขอหน่อยครับนี่ครับ ใส่ดูใส่ เสียบตาเลย ลุ้นกันต่อครับ โอ้ยเงียยังยังครับพี่น้อง เอานี่บ่ค่อยกินมันได้ครับ ใส่ย้ำไหนย้ำนั่น กบเขาตาย สามหลังสุดท้ายพี่น้อง เฮ้ยบ่กินเลยครับแถบนี้ กบหน่อยเขายังยั่งอยู่ กบดินเดียวๆอยู่โอ้พวกนี้มันจะกินครับโอ้บ่กินวะ เอา งู งูมาจอบกบแล้ว หลังสุดท้ายครับ โอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้อง ได้ตัวเดียวครับเช้านี้ เอา เช้านี้ได้ แต้มหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับแต้มหนึ่งนี่น้อยจิ้วๆครับผม ยามมื้อเช้ากินบ่ค่อยหลายมาเลยเนาะครับ สงสัยปลาจะกินบางหัวค่ำครับเอาถือว่า โอเคอยู่ครับผมพอได้อยู่นะครับ สามตัวครับคลิปนี้ เมื่อคืนกินสองตัวครับพี่น้อง อันกบน้อยนี่ มันเหลือจาก เงียนะครับมันก็เลย ปลดแล้วก็สิไปเลี้ยงนะครับ กบน้อยเขา อ่ะโอเคครับผมพี่น้องขอบคุณสำหรับการรับชมครับคลิปนี้ อยู่ดีมีแห้งกันสุผู้สุคนคือเก่าครับผมโจกมันโจกมัน ร่ำรวยเงินทองกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ลงท่ง Channel ที่หากินได้รวดไปได้พอกันไหมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ